สบายดีทุกคน มื้อนี้ก็วันฝนตกเนาะ ว้าย ฤดูที่แตกต่าง เบิ่งฟ้าเหลื่อม อันนี้ก็แม่นบรรยากาศรอบๆบ้านเนาะ ยืนตากฝนเพื่อทุกคนเลยนี่ ถ่ายมาให้เบิ่ง ฝนตกมาแสง บ่แม่นแสงสวยเด้ บ่แม่นแสงเหนือ แสงวันฝนตกจ้า ว้าย ทำไมมันน่ากลัวอย่างนี้อ่ะ <laughs> โอ๊ย <laughs> ข้อยสิไปทางใดเด้ โอ้ยตาย้าน อ่า ถ้าเบิ่งฟ้าเหลื่อมนำกัน ว่าสิไปไต่กบเด้มื้อนี้ค่ะ ไผสิไปนำบ่ ไผสิไปไต่กบไต่เขียดนำข้อยบ่ เอ้ย เห็นบ่ เห็นบ่ คือแสงเหนือเลยเนาะ เหนือหลังคาเรือนข้อยนี่แหละ บักน้อยๆนี่ตากฝน มีตัวแมวนำ โอ้ย บรรยากาศก็สิประมาณนี้แหละเด้อ ค่อยค่ำยามแลง บ้านเฮาฝนตกจ้า ฝนตกทั้งวันเลย สบายดีวันฝนตกทุกคน